ถอดรหัสตำนานอาถรรพ์ผีเขมร วิญญาณเร่ร่อนจากสมรภูมิรบโบราณ ความเงียบที่หนักอึ้งดุจกำแพงหินแกรนิตโอบล้อมรอบตัวเรา ขณะที่เท้าของเราจมลงไปในพื้นดินชุ่มชื้นของป่าลึกชายแดนไทยกัมพูชา แสงแดดที่ลอดผ่านยอดไม้สูงใหญ่ลงมา มีลักษณะเป็นลำแสงเลือนลาง ราวกับว่าแม้แต่ธรรมชาติเองก็ยังลังเลที่จะส่องสว่างสถานที่แห่งนี้ มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องกับความเงียบนั้น มันไม่ใช่ความเงียบสงบตามธรรมชาติของป่า ทว่ากลับเป็นความว่างเปล่าที่ดูดกลืนทุกสรรพเสียง เหลือไว้เพียงเสียงลมหายใจของเรา และเสียงเต้นของหัวใจที่ดังอื้ออืออยู่ในหู เสียงนกหรือเสียงแมลงที่ควรจะมีกลับไม่มีแม้แต่น้อย ราวกับว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดได้หนีหายไปจากดินแดนแห่งนี้เป็นเวลาช้านานแล้ว นาวินคือชื่อของผม และผมคือหัวหน้าทีมสำรวจเล็กๆ ที่มีแรงขับเคลื่อนจากความอยากรู้อยากเห็นอันไร้ขีดจำกัด เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และตำนานเขมรโบราณ ซึ่งถูกกล่าวขานถึงในใบลานเก่าแก่ที่เราได้มา สถานที่ที่เรากำลังมุ่งหน้าไปนั้น ไม่ได้ปรากฏอยู่บนแผนที่ใด ๆ เป็นที่รู้จักในนามเพียงแค่วัดร้างกลางสมรภูมิเลือด ในตำนานกระซิบปากต่อปากของชาวบ้านบางคนในท้องถิ่น เพื่อนร่วมทีมของผมมีอยู่2คน คนแรกคือธนา ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์และแผนที่ เป็นคนที่มีเหตุผลและมักจะยึดติดกับความเป็นจริงเสมอ อีกคนคือเมษา เธอเป็นนักมานุษยวิทยาที่เชี่ยวชาญเรื่องภาษาโบราณและวัฒนธรรมท้องถิ่น เมษาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษบางอย่างไวต่อสิ่งเหนือธรรมชาติมากกว่าคนทั่วไป เป็นเหมือนเข็มทิศทางจิตวิญญาณของเรา แต่ในครั้งนี้แม้แต่เธอก็ยังดูไม่สบายใจ ตั้งแต่เราก้าวเข้าสู่เขตแดนป่าแห่งนี้อย่างจริงจัง เมื่อเราเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ ต้นไม้รอบข้างก็ดูเหมือนจะสูงใหญ่และบิดเบี้ยวมากขึ้น รากไม้ขนาดมหึมาแผ่เลื้อยดุจงูยักษ์ที่กำลังหลับไหลอยู่ใต้พื้นดิน พืชพันธุ์ดูดุดันและรกทึบจนเหมือนกำลังกลืนกินทุกสิ่ง ความรู้สึกของการถูกจับตามองเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ เหมือนมีสายตาหลายพันคู่จากความมืดมิดของป่าทึบจับจ้องมาที่เราอย่างไม่คลาดสายตา แต่เมื่อหันไปมองกลับไม่เห็นอะไร นอกจากเงาตะคุ่มของต้นไม้และพุ่มไม้ที่บิดเบี้ยวจนดูน่าขนลุก จนกระทั่งธนาชี้ไปข้างหน้าด้วยมือที่สั่นเทาเล็กน้อย เมื่อเขาเห็นอะไรบางอย่างที่โผล่พ้นออกมาจากพุ่มไม้หนาแน่นเบื้องหน้า เป็นแท่งหินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยมอสและเถาวัลย์ปกคลุม ดูเก่าแก่จนแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าไปแล้ว มันไม่ใช่แท่งหินธรรมชาติ แต่เป็นรูปสลักหินทรายที่เต็มไปด้วยลวดลายแปลกตา ไม่เหมือนกับศิลปะเขมรที่เราเคยเห็นในบันทึกโบราณ มันเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวของมนุษย์ผสมกับสัตว์ประหลาด ดูทรมานและน่าสะพรึงกลัว เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ขึ้น สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่พุ่งออกมาจากแท่งหินนั้น ทั้งๆที่อากาศโดยรอบอบอ้าวและชื้นเสีย ดวงตาที่ถูกสลักไว้บนหินนั้น ดูเหมือนกำลังจ้องมองมาที่เรายังไม่มีชีวิตชีวา แต่กลับเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นในเวลาเดียวกัน เมษากระซิบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นี่ไม่ใช่ศิลปะแบบที่เรารู้จัก การปักหลักค่ายพักแรมของเราใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณปากทางเข้าป่า ที่ชาวบ้านเรียกขานว่าแดนอาถรรพ์นั้นไม่เป็นไปอย่างราบรื่นนัก ตั้งแต่คืนแรกที่ได้พักพิง ความเงียบที่เคยโอบล้อมรอบตัวเราในช่วงกลางวัน กลับถูกแทนที่ด้วยเสียงกระซิบกระซาบที่มาจากไหนไม่รู้ ซึ่งฟังดูคล้ายเสียงคนพูด แต่กลับจับใจความไม่ได้ เสียงนั้นลอยมาพร้อมกับลมหายใจที่เย็นเฉียบ ราวกับมีใครมายืนอยู่ข้างหู แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไร ธนาซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ใด ๆ ก็เริ่มมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก เมษาเป็นคนที่อ่อนไหวที่สุด เธอนอนไม่หลับตลอดคืน เธอบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆเต็นท์ตลอดเวลาเลยนะนาวิน บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใครมาแตะตัวฉัน ผมพยายามปลอบโยนเธอ แต่ลึกๆแล้ว ผมเองก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น แต่มันมีอยู่จริง อยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้น เราได้พบกับผู้เฒ่าป่าง ผู้อาวุโสที่สุดในหมู่บ้าน ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยรอยย่นลึก ดวงตาของท่านฉายแววความเศร้าและความเหนื่อยล้าเกินวัย ผู้เฒ่าป่างมองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา แต่ก็มีความกังวลซ่อนอยู่ ท่านเล่าเรื่องราวที่ส่งต่อกันมาจากบรรพบุรุษของท่านว่า สถานที่ที่เราจะไปนั้น คือสมรภูมิรบโบราณนับพันปี ที่เคยมีการสู้รบอันดุเดือด ระหว่างทหารเขมรกับศัตรูที่ไม่ระบุเชื้อชาติ มีการสังเวยชีวิตผู้คนนับหมื่นคน เลือดของพวกเขาได้หล่อเลี้ยงผืนดินจนกลายเป็นสีแดงเข้ม และวิญญาณของผู้ที่ตายไปอย่างกระทันหัน ยังคงเร่ร่อนอยู่เพื่อรอคอยการปลดปล่อย ผู้เฒ่าป่างบอกว่า พวกวิญญาณบรรพบุรุษยังอยู่ที่นั่น พวกเขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้
ท่านยังกำชับให้เราอย่าได้ไปรบกวนพวกเขาโดยเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นการปลุกวิญญาณร้ายที่ถูกจองจำให้ตื่นขึ้นมาจากการหลับใหล เราได้ฟังเรื่องราวด้วยความตั้งใจ และรู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจที่เพิ่มมากขึ้นทุกที แต่ความอยากรู้อยากเห็นของผมในฐานะนักสำรวจก็ยังคงมีมากกว่าความกลัว เราตัดสินใจเดินหน้าต่อไปตามแผนการที่วางไว้ ในวันแรกที่เราเริ่มต้นการสำรวจแท่งหินและพื้นที่โดยรอบ เราพบว่ามีการเรียงตัวของหินบางก้อนที่ดูเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เหมือนเป็นแนวป้องกันหรือแนวเขตแดนอะไรบางอย่าง เมื่อธนาใช้เครื่องตรวจจับโลหะ ก็พบว่าใต้ดินนั้นมีสัญญาณความผิดปกติอยู่มากมาย เขาบอกว่า มีโลหะจำนวนมากอยู่ใต้ดินและนาวิน ดูเหมือนจะเป็นพวกอาวุธโบราณ ยิ่งขุดลึกลงไป เราก็ยิ่งพบกับชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นดิน บ่งบอกถึงความรุนแรงของสงครามในอดีต เมษาเป็นผู้ที่ถอดรหัสอักษรที่สลักบนแท่งหินได้เป็นส่วนๆ เธอบอกว่ามันเป็นภาษาเขมรโบราณที่มีลักษณะเฉพาะมาก มันเป็นบทสวดหรือคำสาปบางอย่างที่เกี่ยวกับการจองจำวิญญาณและการสังเวย เธออ่านประโยคหนึ่งที่เธอถอดความได้ว่า ที่นี่คือประตูสู่โลกหลังความตาย ที่ซึ่งวิญญาณผู้กล้าหาญและความอาฆาตพยาบาทจะถูกผูกมัดชั่วนิรันดร์ ประโยคนี้ทำให้เราทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วสรรพางกาย ความลึกลับและปรากฏการณ์แปลกประหลาด เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกวันที่เราใช้เวลาอยู่ในป่าผืนนั้น ในคืนที่สองของการตั้งแคมป์หลังจากที่เราได้ทำการขุดสำรวจลึกลงไปอีก คืนนั้นเราเริ่มได้ยินเสียงกระซิบกระซาบที่ชัดเจนขึ้นกว่าเดิม เสียงเหล่านั้นเหมือนกำลังพูดคุยกันด้วยภาษาที่เราไม่คุ้นเคย ถึงแม้เมษาจะมีความเชี่ยวชาญด้านภาษาโบราณ แต่เธอก็บอกว่าเสียงนั้นเป็นสำเนียงที่เก่าแก่จนเธอเองก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงนั้นสลับกับเสียงถอนหายใจที่แผ่วเบาและยาวนาน ราวกับความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานนับพันปี สิ่งของในเต็นท์บางชิ้นถูกเลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมที่วางไว้ เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า แม้จะไม่มีใครจำได้ว่าจัดวางไว้แบบนั้น กล้องถ่ายภาพที่เราติดตั้งไว้เพื่อบันทึกภาพกลางคืน ก็มักจะเกิดอาการขัดข้องเองโดยไม่ทราบสาเหตุ แบตเตอรี่จะหมดไปอย่างรวดเร็วผิดปกติ ทั้งๆที่เราชาร์จมาเต็มแล้ว บางครั้งภาพที่บันทึกได้กลับเป็นเพียงสัญญาณรบกวนสีขาวดำ แต่ในบางครั้งก็มีเงาตะคุ่มคล้ายรูปร่างคนปรากฏขึ้นมาเพียงชั่วพริบตา ก่อนที่จะหายไปในเงามืดจนจับภาพไม่ชัดเจน ความรู้สึกหวาดระแวงเริ่มเข้าครอบงำทุกคนในทีม ธนาซึ่งปกติเป็นคนใจเย็นและมีเหตุผล เริ่มหงุดหงิดง่ายขึ้น เขาเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ และมักจะบ่นว่า ฉันรู้สึกเหมือนโดนจ้องตลอดเวลาเลยนะนาวิน ส่วนเมษาอาการของเธอก็หนักขึ้นทุกวัน เธอมักจะเห็นภาพหลอนของเงาร่างผู้ชายใส่ชุดโบราณ ปรากฏขึ้นมาแวบหนึ่ง แล้วก็หายไป พร้อมกับความรู้สึกเย็นวาบที่ไหลผ่านตัวเธอ ในตอนกลางวัน ขณะที่เรากำลังสำรวจพื้นที่อยู่ ผมเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันบางอย่างที่มองไม่เห็น มันเหมือนมีพลังงานมหาศาลที่กดทับลงมาจากท้องฟ้าทำให้รู้สึกหนักอึ้งไปทั้งตัว หายใจไม่สะดวก บางครั้งก็เหมือนมีใครมาสะกิดเบาๆที่ไหล่ หรือดึงชายเสื้อ แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเลย ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของผมช้าๆ ผมเริ่มฝันถึงภาพเหตุการณ์ในอดีต ในความฝันผมเห็นตัวเองอยู่ในสมรภูมิรบโบราณ เห็นทหารนับหมื่นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เลือดไหลนองเต็มพื้นดิน เสียงอาวุธปะทะกันดังกึกก้อง และกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่ว ความฝันนั้นสมจริงจนผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ท่วมตัว และหัวใจที่เต้นระรัวในอก เสียงหัวเราะที่แหบพร่าและเย็นเยือกเริ่มได้ยินชัดเจนขึ้นในตอนกลางคืน มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่แสดงความสุข แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเครียดแค้น เมื่อเราพยายามติดต่ออาจารย์สำราญ ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีเขมร ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเราผ่านโทรศัพท์ดาวเทียม สัญญาณก็มักจะขาดหายไปบ่อยครั้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรบกวนสัญญาณอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เรากำลังขุดค้นบริเวณใจกลางของแนวหินที่เรียงตัวกันอย่างแปลกประหลาดนั้น เครื่องตรวจจับโลหะของธนาก็ส่งเสียงดังถี่รัวผิดปกติ เมื่อขุดลึกลงไปอีกเพียงไม่กี่เมตร ก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน มันคือแท่นบูชาหินทรายขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน
แท่นบูชานั้นเต็มไปด้วยรอยเลือดแห้งกลางสีน้ำตาลเข้มที่ดูเหมือนจะยังคงสดใหม่ และมีอักษรโบราณสลักอยู่รอบๆ ซึ่งเมษาได้พยายามถอดความ และพบว่ามันคือ บทสวดแห่งการปลดปล่อยและความอาฆาต ทันทีที่เราค้นพบแท่นบูชานั้น อากาศโดยรอบก็เย็นเยือกจนขนลุกไปทั้งตัว เหมือนอยู่ในห้องแช่แข็ง และกลิ่นดินชื้นก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวเลือดจางๆ ที่ลอยมาตามลม ธนามองแท่นบูชาด้วยสีหน้าซีดเผือด นาวิน ผมว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่แล้วนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เมษาเองก็ทรุดลงนั่งกับพื้น เธอตัวสั่นไปทั้งตัว
ฉันรู้สึกเหมือนมีพลังงานมหาศาลอยู่ที่นี่ มันกำลังตื่นขึ้นมา เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาราวกับหายใจไม่ออก จุดสุดยอดของความหวาดกลัวมาถึงในคืนนั้น หลังจากที่เราได้ค้นพบแท่นบูชาหินทราย และได้ทราบถึงความหมายของอักษรที่สลักอยู่บนนั้น ซึ่งเมษาถอดความออกมาได้เป็นบทสวดเพื่อเรียกวิญญาณแห่งความแค้น ให้ออกมาแสดงตนกลางดึก คืนนั้นจู่ๆอากาศรอบค่ายพักของเราก็เย็นเยือกจนกระดูกสันหลังสะท้าน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อากาศยังอบอ้าวอยู่เลย ต้นไม้รอบๆ เริ่มส่งเสียงครวญคราง ราวกับกำลังถูกทรมาน เสียงกระซิบกระซาบที่เคยได้ยินแผ่วเบา เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงที่ประสานกัน ราวกับมีคนหลายร้อยคนกำลังพูดพร้อมกัน ด้วยภาษาที่เราไม่เข้าใจ ไฟฉายของธนาที่วางอยู่บนโต๊ะก็กลิ้งตกลงมาเอง โดยไม่มีใครไปแตะต้องมัน และดับลงไปอย่างกระทันหัน ในความมืดที่เข้าปกคลุมอย่างฉับพลันนั้น เราทุกคนรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และวูบวาบไปมาอยู่รอบๆเต็นท์ เหมือนมีเงาดำจำนวนมากกำลังวิ่งวนอยู่รอบตัวเรา เมษาคว้าแขนผมแน่น ตัวเธอสั่นสะท้านไปทั้งตัว พวกเขามาแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว จนแทบจะกลายเป็นเสียงกระซิบ ผมพยายามจุดตะเกียงน้ำมันที่เตรียมไว้ และเมื่อแสงไฟส่องสว่างขึ้น เราก็เห็นเงาร่างโปร่งแสงนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นรอบๆตัวเรา เงาเหล่านั้นไม่ใช่แค่ภาพหลอน แต่มันคือรูปร่างของนักรบโบราณที่แต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น และอาวุธที่หักพัง ใบหน้าของพวกเขาก็เต็มไปด้วยรอยแผลที่น่าสยดสยอง และแสดงออกถึงความทรมานอันแสนสาหัส แต่ไม่มีเสียงกรีดร้องใด ๆ ออกมาจากพวกเขา เพียงแค่การแสดงออกทางใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เสียงลมหายใจที่เย็นเฉียบโชยผ่านไปมาใกล้ๆ ราวกับมีใครมายืนอยู่ข้างหูของเราในเวลานั้น แล้วจู่ๆก็มีเสียงกระแทกอย่างแรงดังมาจากบริเวณแท่นบูชาที่เราค้นพบในตอนกลางวัน ราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลังพุ่งขึ้นมาจากใต้พื้นดินด้วยความรุนแรง แสงสว่างสีแดงก่ำส่องประกายออกมาจากแท่นบูชานั้นทำให้ภาพของวิญญาณนักรบเหล่านั้นดูชัดเจนและน่ากลัวมากขึ้นไปอีก ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในภาพเหตุการณ์ในอดีต ได้ยินเสียงดาบที่ฟาดฟันกันอย่างดุเดือด กลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งทั่วสมรภูมิรบ เสียงกรีดร้องของผู้คนที่ล้มตายในสงครามนั้น ดูเหมือนจะดังก้องอยู่ในโสตประสาทของผมเพียงคนเดียว มันไม่ใช่แค่ภาพหลอนหรือความรู้สึก แต่มันคือการย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับความเจ็บปวดในอดีตได้อย่างสมจริง
ผมรู้สึกได้ว่ามีวิญญาณนักรบตนหนึ่ง ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ และมีออร่าที่มืดมิดและแข็งแกร่งที่สุดกำลังเดินตรงเข้ามาหาผม ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความแค้นอาฆาต และดวงตาที่ว่างเปล่าราวกับหลุมดำกำลังจ้องมองมาที่ผมอย่างไม่กระพริบ เขายื่นมือที่เต็มไปด้วยกระดูกอันผุพังมาที่ผม เหมือนต้องการจะคว้าจับอะไรบางอย่าง ในตอนนั้นโทรศัพท์ดาวเทียมของผม ซึ่งเราคิดว่าเสียไปแล้ว ก็ส่งเสียงดังขึ้นมาอย่างกระทันหัน เป็นสายเรียกเข้าจากอาจารย์สำราญ เสียงของอาจารย์สำราญดูเคร่งเครียดและสั่นเครือ เขาบอกว่า นาวิน ฟังให้ดีนะ นั่นคือประตูวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจองจำวิญญาณนับพันที่ตายอย่างไม่เป็นธรรม สถานที่นั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณแห่งความแค้น และเพื่อไม่ให้พวกเขาออกมารบกวนโลกมนุษย์ แต่พิธีกรรมโบราณนั้นถูกทำลายไปนานแล้ว เมื่อพวกคุณไปรบกวนแท่นบูชานั้น ก็เท่ากับไปปลุกพวกเขาให้ตื่นขึ้น อาจารย์สำราญบอกว่า ทางเดียวที่จะหยุดยั้งพวกวิญญาณได้ คือการทำพิธีสวดบทคาถาโบราณเพื่อสงบวิญญาณ ซึ่งเป็นคาถาเดียวกันกับที่ถูกสลักอยู่บนแท่นบูชา แต่เราต้องหาเครื่องบูชาที่เหมาะสม และต้องทำให้เสร็จก่อนที่วิญญาณแห่งความแค้นจะกลืนกินเราไปจนหมดสิ้น เสียงของอาจารย์สำราญเริ่มขาดหายไปอีกครั้ง ก่อนที่สัญญาณจะตัดไปอย่างถาวร เหลือทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าขนลุก และเสียงกระซิบของวิญญาณเหล่านั้น ที่ดังอื้ออึ้งอยู่ในโสตประสาทของผม และเสียงเดินที่เย็นเยือกของวิญญาณนักรบ ที่ยังคงเดินตรงเข้ามาหาผมไม่หยุดยั้ง ท่ามกลางความมืดมิดและวิญญาณนักรบที่รายล้อมรอบตัวเรา ผมรู้สึกได้ถึงความกลัวที่เข้ากัดกินไปถึงขั้วหัวใจ แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ก็มีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในสมองของผมอย่างรวดเร็ว เป็นความคิดที่มาจากบทสวดที่เมษาถอดความได้ เกี่ยวกับการปลดปล่อยและความอาฆาต และคำพูดของอาจารย์สำราญที่กล่าวถึงเครื่องบูชาที่เหมาะสม ผมหันไปมองธนาและเมษา พวกเขาต่างก็ตัวสั่นเทาด้วยความกลัว ผมพยายามรวบรวมสติ และตะโกนบอกพวกเขาด้วยน้ำเสียงที่ผมคิดว่าคงจะฟังดูไม่สั่นเครือมากนักว่า เราต้องทำพิธี ใช้บทสวดที่เมษาถอดได้
เมษาพยักหน้าเล็กน้อย เธอหยิบใบลานโบราณที่เธอถอดความไว้ขึ้นมาอ่าน ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ แต่พยายามทำให้ชัดเจนที่สุด เสียงของเธอประสานกับเสียงกระซิบกระซาบของวิญญาณรอบตัวเรา ธนาคว้ามีดเดินป่าขนาดใหญ่ของเขา แล้วฟันเถาวัลย์บางชนิดที่เลื้อยอยู่รอบๆต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในบริเวณนั้น อย่างรวดเร็ว ตามคำแนะนำที่ผมจำได้ว่าผู้เฒ่าปางเคยกล่าวถึง มันเป็นพืชที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีพลังในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ผมจำได้ว่าผู้เฒ่าปางเคยบอกว่า กลิ่นของมันจะชำระล้างความแค้น ผมรีบนำเถาวัลย์นั้นมาวางบนแท่นบูชา แล้วจุดไฟเผามันอย่างรวดเร็ว ควันสีขาวขุ่นที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวลอยคละคลุ้งขึ้นไปในอากาศทันที ทันทีที่ควันลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า วิญญาณนักรบที่เคยรายล้อมรอบตัวเรา ก็ดูเหมือนจะชะงักไปชั่วขณะ เสียงกระซิบกระซาบของพวกเขาก็ดูแผ่วเบาลง เมษายังคงสวดบทคาถาที่เธอถอดความมาได้อย่างไม่หยุดยั้ง เป็นภาษาเขมรโบราณที่ฟังดูศักดิ์สิทธิ์และน่าขนลุกในเวลาเดียวกัน ผมหยิบวัตถุโบราณชิ้นเล็ก ๆ ที่เราขุดพบเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มันคือเหรียญทองแดงที่ถูกแกะสลักเป็นรูปหน้าของนักรบผู้หนึ่ง ผมวางมันลงบนแท่นบูชา พร้อมกับคำพูดที่ผมรู้สึกว่ามันมาจากจิตใต้สำนึกของผมเอง พวกท่านที่จากไปอย่างไม่เป็นธรรม เราขอแสดงความเคารพต่อความกล้าหาญและความเจ็บปวดของพวกท่าน ขอให้ความสงบจงมาสู่ดวงวิญญาณของพวกท่าน ทันทีที่คำพูดนั้นสิ้นสุดลง และเหรียญทองแดงได้วางลงบนแท่นบูชา แสงสีแดงที่เคยส่องประกายออกมาจากแท่นบูชา ก็เริ่มจางหายไปอย่างช้าๆ ควันสีขาวจากเถาวัลย์ยังคงลอยขึ้นไปในอากาศ รวมตัวกันเป็นวงกลมขนาดใหญ่เหนือแท่นบูชา วิญญาณนักรบที่เคยแสดงตนอย่างชัดเจน เริ่มจางหายไปทีละน้อยๆ ราวกับควันบางเบาที่ถูกลมพัดพาไป เสียงกระซิบที่เคยดังอื้ออึงก็เงียบลง จนเหลือเพียงความเงียบสงบที่แปลกประหลาดที่เข้ามาแทนที่ แม้จะยังความเย็นเยือกอยู่ในอากาศ แต่ความกดดันที่เคยหนักอึ้งก็ผ่อนคลายลง เราทุกคนยืนนิ่งมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความตะลึงปนกับความโล่งใจที่ถาโถมเข้ามา ธนาทรุดลงนั่งกับพื้นอย่างหมดแรง เมษาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่า พวกเขาจากไปแล้ว พวกเขาได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่ผมยังคงรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่การจากไปอย่างสมบูรณ์ แต่เป็นการกลับไปสู่สภาวะสงบที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในดินแดนแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ความสยดสยองได้ผ่านพ้นไป เราตัดสินใจที่จะยุติการสำรวจในทันที เราเก็บข้าวของของเราอย่างเงียบๆ ด้วยความรู้สึกที่ผสมผสานกัน ทั้งความกลัว ความโล่งใจ และบางสิ่งที่ยากจะอธิบายได้ ผมหันกลับไปมองแท่นบูชาหินทรายอีกครั้งหนึ่ง มันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ที่เดิม แต่มันไม่มีแสงสีแดงหรือวิญญาณนักรบใดๆอีกแล้ว ผมมองเห็นเพียงควันจางๆ ที่ลอยขึ้นไปในอากาศ ราวกับเป็นเครื่องหมายของการจากลาของวิญญาณเหล่านั้น เราเดินออกจากป่าแห่งนั้นอย่างเงียบๆ ไม่มีใครพูดอะไรแม้แต่คำเดียวตลอดทางกลับ ราวกับว่าเราทุกคนต่างก็ยังคงจมอยู่ในประสบการณ์ที่เพิ่งได้เผชิญหน้ามา เมื่อเราออกมาจากป่าและได้เห็นแสงอาทิตย์ยามเช้าที่สาดส่องลึกมาอย่างหมู่บ้านอีกครั้ง ความรู้สึกของชีวิตและความเป็นจริงก็ค่อยๆ กลับคืนมา ธนาหันมามองผมด้วยดวงตาที่แดงก่ำ ผมคิดว่าเราคงไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วนะนาวิน ผมพยักหน้าเล็กน้อยและเข้าใจความรู้สึกของเขา เมษาเดินมาจับแขนผมเบาๆ พวกเขาอยู่ที่นั่นเสมอแหละนะนาวิน พวกเขาแค่กลับไปหลับไหลอีกครั้ง เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเศร้า ผมมองกลับไปที่ขอบป่าที่ดูเหมือนจะเป็นกำแพงสีเขียวเข้มทึบที่ไร้จุดสิ้นสุด แม้ว่าวิญญาณนักรบจะไม่ได้ปรากฏให้เห็นอีกแล้ว แต่ผมยังคงรู้สึกถึงการมีอยู่ของพวกเขา ความเจ็บปวดและความอาฆาตแค้นที่ซึมซับอยู่ในผืนดินแห่งนั้น มันเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย เป็นประวัติศาสตร์ที่ยังคงมีชีวิตอยู่ และเป็นความจริงที่ว่าตำนานอาถรรพ์ผีเขมรไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรำปรา แต่มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่ถูกจองจำอยู่ในดินแดนแห่งนั้นชั่วนิรันดร์ และผมเองก็คงจะไม่มีวันลืมเสียงกระซิบที่ไร้คำพูด และใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความทุกข์ทรมานของพวกเขาไปได้ตลอดชีวิต
ความเงียบสงบของผืนป่าแห่งนั้นไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไปสำหรับผม มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องที่มองไม่เห็น เป็นสุสานของวิญญาณนับพันที่ยังคงเร่ร่อน และรอคอยการปลดปล่อยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เป็นภาระของอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในทุกย่างก้าวของชีวิตที่เหลือของผมเอง